รู้สึกยังไงบ้างเฮ้ยนี่ผมชอบมากเลย คือตอนนี้ใครที่เข้าไปดูพี่เวียร์นะคุณเวียร์เนี่ยเขาแบบเป็นลุค daddy <laughs> มีความแบบเป็นลุค daddy นะฮะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ไว้หนวด ชอบไหมชอบไหม
ค่ะ
<laughs> เขินเบาๆ
อันนี้เอาจริงๆก็คือก็ต้องแล้วแต่ละค่ะแต่ว่าล่าสุดโกนไปแล้วเพราะว่าเออมันทิ่มหน้ากาก
อ๋อเอาทะลุมาเลยนะ <laughs> เออนะฮะแต่ก็ได้เห็นอีกอีกอีกสไตล์หนึ่งของคุณเวียร์เนาะ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือเหมือนเหมือนพี่เขาก็บอกว่าพวกผู้ชายเขาก็จะชอบสไตล์แบบนั้นกันแบบโอ๊ยหนวดเขามีความดกดำอะไรอย่างนี้นะอย่างนี้ก็ว่าไปค่ะ
ครับผม
แต่ว่าที่จริงก็แบบเออก็ก็ลุคไหนก็ได้ตามตามลุงสบายใจค่ะ
อืมนะฮะอ่าเพราะฉะนั้นจริงๆพี่เวียร์ลุคไหนก็หล่อนะครับบอกเลยอย่าว่าแต่ลุคนะครับนั่งยังหล่อเลย
อ๋อค่ะ <laughs> ได้ค่ะอันนี้ได้เลยค่ะ
นะครับได้ไหมฮะ <laughs> โอเค อ่านะครับอ่าคำถามข้อต่อไปนะครับนี่ ถามว่า อ่า พี่เวียร์เนี่ยเดียดดีดกีตาร์ร้องเพลงบ่อยมากใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อเขาดีดกีตาร์ร้องเพลงบ่อยเลยใช่ไหมฮะ มาร้องเพลงให้เราฟังบ้างไหมครับ
ไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มีเลยเหรอ
เขาลองแจกแฟนคลับ
อ๋อ
แจกแฟนๆที่คอยติดตามอย่างนื
อ มีนะฮะโอเคครับผมได้ครับอ่ะคำถามข้อต่อไปแล้วกันนะครับรู้สึกยังไงบ้างที่ตอนนี้ก็คือเราก็มีโอกาสได้ช่วยเหลือสังคมด้วยเพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็ได้รับผลกระทบ
้ <laughs> ค่ะ
จากโควิด สิบเก้า นะครับเล่าให้ฟังนิดนึงฮะถึงความรู้สึกแล้วก็สิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ฮะเบลล่าครับ
ค่ะก็สำหรับตัวเบลเองเบลก็เป็นเหมือน ส่วนเล็กๆจริงๆค่ะที่อยากจะช่วยแล้วก็พยายามมองว่าเราเราสามารถจะช่วยอะไรได้บ้างอย่างปีที่แล้วเบลก็เอ่อช่วยเหลือด้านบุคลากรทางการแพทย์ค่ะก็ให้กับห้าโรงพยาบาลสำหรับปีนี้ก็เอ่อช่วยเหลือด้วยการทำโครงการเบลล่าช่วยขายก็จะเป็นการรีวิวให้กับร้านค้าประมาณร้อยกว่าร้านแล้วก็เอ่อส่งคลิปส่งรูปไปให้ทางร้านเขาโปรโมตต่อไปอะนะคะแล้วก็ทำกล่องพลังใจจากเบลล่าอันนี้ก็คือเป็นการรวบรวมเอ่อของแล้วก็ นำไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่เดือดร้อน สองหมื่น กล่องค่ะอันนี้ก็ต้อง
อืม
ก็เป็นส่วนหนึ่งก็คือเป็นทุนส่วนตัวบวกกับเป็นของที่เออทางที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะเขาเขามาร่วมด้วยก็แจกไปแล้ว สองหมื่น กล่องตอนนี้อ่าล่าสุดก็เป็นพวกเรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ส่งไปให้ทางมูลนิธิหรือว่า อาหารส่งชุมชนอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะคือพยายามจะช่วยเท่าที่กำลังเราจะไหวด้วยค่ะ
ครับผมอ่านะฮะก็ตอนนี้คือเราทุกคนสามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตาม
ค่ะหรือไม่ก็แค่แค่ดูแลแล้วก็ป้องกันตัวเองอันนั้นก็คือเหมือนเป็นการช่วยเหลือผู้อื่นแล้วค่ะ
เนาะต้องช่วยเหลือกัน ครับผมอ่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการเดินหน้าบริจาคอย่างต่อเนื่องเลยเนาะเห็นว่ามีการส่งแพ็คของให้กับแพทย์พยาบาลด้วย แล้วก็ผู้ที่เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด
ค่ะ
สิบเก้า นะครับตอนนี้มีมีมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นอีกไหมครับ
ก็ตอนนี้ก็ เอ่อช่วยเหลือเท่าที่จะช่วยเหลือได้แหละค่ะคือเห็นเห็นใครโพสต์อะไรก็จะพยายามหาช่องทางที่จะที่จะเข้าไปช่วยเหลือเท่าที่กำลังเราจะไหวค่ะหรือไม่ก็
ครับผม
ก็เป็นกำลังใจให้กับด่านหน้าอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ น้องเบลล่ารู้สึกยังไงบ้างฮะที่หลายคนเนี่ยบอกว่านี่เป็นเจ๊ดันน้องพีคกองทัพ
<laughs> โอ้ค่ะ
<laughs> รู้สึกยังไงบ้าง <laughs> เจ๊ดันเจ๊ดันเออ
<laughs> เบลจะพูดเสมอว่าเบลขอใช้คำว่าเจพี่เลี้ยงละกัน <laughs> เพราะว่าคือเป็นแค่แบบประมาณว่าเออแนะนำอะไรที่เราแนะนำได้หรือว่าคือด้วยความที่เราอาจจะมีประสบการณ์ในด้านการทำงานเรื่องของเบื้องเบื้องหน้า
อ๋อเจ๊พี่เลี้ยงนะครับ ครับผม
เรื่องของมุมกล้องมุมไฟอะไรต่างๆสิ่งที่เราพอจะแนะนำได้ก็จะแบบว่าแอบแอบกระซิบเขาเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนนอกนั้นก็เรื่องของเรื่องของบทบาทเรื่องของการแสดงก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้กำกับไป
อ๋อ อื ม อืม
ค่ะ
แต่แสดงว่าบรรยากาศตอนถ่ายทำนี้สนุกสนานแน่นอน
สนุกมากค่ะ คือเหมือนรวม
นี่
Dream Team แล้วก็
<laughs>
เอ่อทุกคนมี character เป็นของตัวเองที่ชัดเจนมาก พอเล่นออกมาก็เลยค่อนข้างจะกลมกล่อม แล้วก็คนก็ชื่นชอบหลายๆตัวละครที่แต่ละคนเขามีมิติเขามีเขาเขาเป็นพระเอกนางเอกของเรื่องของเขาเองอะค่ะอืม
ครับ อ่านี่นะฮะก็เลยได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆด้วย
ค่ะอืม
สำหรับละครเรื่องนี้นะฮะ
ค่ะ
อ่ะคำถามต่อมานะครับวันนี้ไม่รู้ยังไงดีแอบมี spoil หรือเปล่ามีข่าวลือครับว่าในภาพยนตร์บุพเพสันนิวาสนะครับเห็นว่าจะมีน้องไอซ์พาริสมาร่วมแสดงด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้บอกได้ใช่ไหมฮะ
ใช่อันนี้บอกได้ค่ะอันนี้เปิดตัวแล้ว
อ๋อ การดูแลตัวเองช่วงโควิดนี้ครับกังวลแล้วก็มีความกลัวมากขนาดไหนครับ
คือเบลจะระวังตัวเองค่อนข้างเยอะเบลไม่ได้อยู่คนเดียวเบลอยู่กับคุณแม่ด้วยแล้วก็
เออ อืม ครับ
อยู่กับครอบครัวใช่ไหมคะเราก็เป็นคนหนึ่งที่ยังต้องออกมาทำงานอยู่แต่ว่าในทุกทุกๆงานที่เราไปเราก็จะระวังตัวให้มากที่สุดกลับถึงบ้านปุ๊บก็คือวิ่งไปอาบน้ำสระผมอะไรอย่างงี้ทันทีเลยค่ะพยายามจะดูแลตัวเองแล้วก็เอ่อการที่เราดูแลตัวเองมันก็เหมือนกับเราได้ดูแลคนรอบข้างด้วย
อืม อ๋อ อืม อืม
ค่ะแล้วก็อยากจะบอกว่าถ้าใครที่อยู่บ้านก็พยายาม พยายามรักษาสุขภาพละการออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ร่างกายแข็งแรงเอาไว้ก่อนแล้วก็ให้จิตใจแข็งแรงค่ะ
โอ้ ครับ เนาะ โอ้จริงคือสุขสุขภาพกายแข็งแรงสุขภาพใจก็ต้องแข็งแรงด้วย
ก็ต้องแข็งแรงใช่ต้องให้กำลังใจตัวเองแล้วก็เออเป็นกำลังใจให้กันและกันกับคนรอบข้าง
ครับผม
ค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ